สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะเดินทางไปที่หัวหินนะครับ นี่ด้วย E230 คันนี้นะครับ W211 เรามาดูกันว่าอัตราสิ้นเปลืองจะเป็นยังไงจะกินน้ำมันแค่ไหนนะครับแล้วก็เราจะเดินทางจากบางใหญ่ไปหัวหินโดยไม่ผ่านเส้นพระราม2นะครับ เดี๋ยวเราเดินทางกันครับ ตอนนี้เติมน้ำมันเต็มถังแล้วนะครับแล้วก็ reset นะครับด้วยการ กดปุ่มนี้นะครับค้างไว้แต่ว่าอันนี้คือ นี่พอเรา reset เสร็จแล้วตอนกลับมาเราจะมาดูนะครับว่าใช้น้ำมันไปเท่าไหร่นะครับ วันนี้เราจะขึ้นมอเตอร์เวย์นะครับ แต่ใน Google Map เขาจะแนะนำให้เราไปเส้นพระราม2เนาะแต่ว่า ช่วงนี้พระราม2ก็ น่าจะไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ เราก็เลยจะไปมอเตอร์เวย์สาย M81 นะฮะ ก็ขึ้นตรงนี้เลยครับหน้าเซ็นทรัล เวสเกตนะครับ พอถึงหน้าเซ็นทรัลรถก็จะ ติดนิดนึงตรงนี้จะเป็นทางแยกที่จะไป แครายนะครับแล้วก็เราก็วิ่งตามป้ายเลยนครชัยศรีนครปฐมกาญจนบุรีนะครับ ถ้าจะไปก็วิ่งเลนกลางไปเลย นี่นะครับช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เขาเปิดวันศุกร์ช่วงบ่าย 3นะครับจนถึงวันจันทร์ 9 โมงนะครับเปิดให้ทดลองใช้ฟรี สำหรับรถ4ล้อนะเราก็ มุ่งหน้าไป นครปฐมครับเราจะไปตัดออกตรงนครปฐมเพื่อไป ชะอำหัวหินกันนะครับ ระหว่างก่อสร้างนะครับเราต้องออกด่านนี้นะครับ จะวนๆนิดนึงเป็น ดอนตูมกำแพงแสนนะครับ พอเราลงมาจากมอเตอร์เวย์ตัดผ่านนครปฐมมาเราก็จะมาเส้นนี้ครับเส้นที่วิ่งถ้า วิ่งจากกรุงเทพก็จะเป็นเส้นบรมวิ่งตรงมาเรื่อยๆนี่ก็คือมาตัด ออกเส้นนี้นะครับ มันจะเป็นป้ายมุ่งหน้าไปราชบุรีนะครับ ไม่มีน้ำให้เล่น ช่วงนี้ของเดือน มิถุนายนนะฮะ น้ำมันจะเป็นแบบ โคลนๆนิดนึง อันนี้คือหาดเจ้าสำราญนะครับที่เพชรบุรี เสื้อนะครับใครสนใจนะครับ สั่งได้นะครับ ทำมาเผื่อ <laughs> เพราะว่าจำเป็นต้องทำเพราะว่า ตอนที่สั่งทำเขามีค่าบล็อกแล้วก็มีขั้นต่ำนะครับก็เลย สั่งมา2สีนะครับมีไม่เยอะนะครับจำนวน จำกัด อันนี้สีขาวนะครับสีขาวลายสกรีนจะ สวยกว่าคมกว่านิดนึงนะครับสีดำมันจะไม่ค่อยคมเท่าไหร่
ใจ น้ำจมูก
นี่ตอนนี้มาที่วัดถ้ำแจงนะครับ เป็นวัดที่ทำเป็นรูปปั้นพญานาคไว้นะครับ เรามา ไหว้พญานาคเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะ ไปบ้านพักต่อ
บ๊ายบาย
พี่เกิลนี่คือน้ำตาลสดที่เราจะซื้อไปฝากย่านะ นี่ครับนี่ครับอย่าไปใกล้ครับอ๋อเดี๋ยวร้อนนะ
พ่อดูไฟดิอย่าไปใกล้เลยดูตรงนี้ดิยัง
อย่าไปใกล้มากนะครับ
อันนี้คือเสร็จหรือว่าอันนี้ยังไม่
นี่กำลังทำนี่ไงครับ
ให้เป็นหนุ่มสักหน่อยเถอะมึงรอๆแบบนี้
ไหนซื้ออะไรไปฝากย่าไปดูซิไปดูซิ
ถึงต้องเอาไม้ ผีเสื้อ ใช่กุ้งทำนะใช้สปีดด้วย
ครับหลังจากที่เรา ไปเที่ยวมานะครับตอนนี้กำลังเดินทางกลับแล้วนะครับ วันนี้ที่เราสตาร์ทมาเนี่ย วิ่งมาแล้วประมาณชั่วโมง 40 นาทีนะครับนี่ ก็ ใช้ระยะทาง 76 กิโล ความเร็วเฉลี่ย 45 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับน้ำมันประมาณ 10 ลิตรต่อ 100 กิโลก็ประมาณ 10 กิโลลิตรนะครับ นี่แต่ตั้งแต่เรา reset มานะครับ เดี๋ยวเปิดหน้าจอถ่ายที่หน้าจอเข้าไปข้างในให้ถ่าย นี่ตั้งแต่เมื่อวานนะครับที่เรากด reset มานะครับก็ชั่วโมงการทำงานทั้งหมดก็ประมาณ 6 ชั่วโมงครึ่งนะครับโดยประมาณระยะทางประมาณ 348 กิโลเมตรนะครับ น้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ 9.4 ลิตรต่อ 100 กิโลนะครับ ทีนี้เดี๋ยวกลับถึงบ้านเนี่ยระยะทางอยู่ประมาณสัก 200 กิโลเดี๋ยวไปเติมน้ำมันเต็มถังดูนะครับว่าทริปนี้เราจะใช้น้ำมันไปทั้งหมดเท่าไหร่สำหรับ E3 ไม่ใช่ E230 คันนี้นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงหน้าปากซอยหมู่บ้านแล้วนะครับ ใช้ระยะทางไปทั้งหมด 482 กิโล ชั่วโมงการทำงาน 8 ชั่วโมง 23 นาทีนะครับ อันนี้น้ำมันหมดไปประมาณครึ่งถังนะครับ เดี๋ยวมาเติมดูว่าเป็นเงินเท่าไหร่นะครับ นี่ 95 เต็มถังครับ เติมไปทั้งหมด 1,440 บาทนะครับ 43.63 ลิตร ครับนี่ก็เป็นการใช้งานนะครับ การใช้ชีวิตกับเจ้า W211 คันนี้ E230 เครื่อง V6 นะครับ ผมเติมน้ำมันไปก็เฉลี่ยประมาณกิโลละ 3 บาทนะครับ ถ้าเพื่อนๆรับได้นะครับ กับอัตราสิ้นเปลืองประมาณนี้ ค่าใช้จ่ายประมาณนี้ต่อกิโลเมตรนะครับ แนะนำเลยครับ E230 นะครับ W211 เนี่ย ผมว่าน่าใช้ครับดีรถนิ่งช่วงล่างแน่นนะครับ คนนั่งคนขับผมว่าสบายนะครับ แล้วก็ผมใช้ความเร็วประมาณสัก 120 นะครับ โดยเฉลี่ยก็ไม่ได้รู้สึกว่ารถแบบเร็วเกินไปนะครับครับ ก็มีความมั่นใจนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆนะครับ ชื่นชอบใน W211 นะครับ ผมจริงๆก็เขินนิดนึงทำเสื้อไว้นะครับ เพราะว่ามันมีค่าบล็อกค่าขั้นต่ำอะไรเงี้ย ก็เลยจำเป็นต้องทำหลายตัวนะครับ มี 50 ตัวนะครับ ก็มีขาวกับดำนะครับ อย่างละประมาณ 20 นะครับ เพราะว่าผมเก็บไว้ใช้เองด้วยนะครับ ถ้าสนใจก็ตัวละ 250 นะครับ มีค่าบริการส่งก็ 30 บาทนะครับ ถ้าสั่งหลายตัวโอเคค่าส่งมันก็ถูกลงเนาะ มันเป็นการเหมานะครับ สนใจยังไงก็ส่งไลน์มานะครับที่ ไลน์ ID นะครับ kaibenz นะครับผม ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามา แล้วก็ถ้าอยากเป็นเพื่อนกันนะครับ การใช้งานต่างๆของ W211 ผมมีทำคลิปไว้นะครับไม่ใช่ทำเพจไว้นะครับ เป็นกลุ่มนะครับ ก็ถ้าสนใจยังไงก็แอดเข้าไปนะครับ มีเรื่องต่างๆ เอามาแชร์ มีรูปรถสวยๆ ไปเที่ยวไหน มีประสบการณ์ต่างๆ ในการซ่อมแซมบำรุงรักษาก็เข้าไปแชร์กันนะครับ อย่างคันนี้ผมแบบ ไฟเครื่องโชว์อย่างเงี้ยผมก็เอาไปให้อู่ที่รู้จักการเช็ค สุดท้ายก็ไม่ได้เป็นอะไรก็มีการแก้ไขนะครับ มันรถใหม่รถเก่ามันมีการซ่อมหมดแล้วครับ อยู่ที่เรารับได้หรือเปล่า สำหรับผมชอบรุ่นนี้มาก ผมก็ เอามาใช้นะครับ มีการซ่อมมีอะไร เดี๋ยวมีปัญหาอะไรในการใช้งานหรือมีประสบการณ์ต่างๆเดี๋ยวผมเอามาแชร์ให้ดูอีกในช่อง YouTube นะครับ แล้วก็รถใหม่ผมก็ยังขายอยู่นะครับ รถ Mercedes-Benz เป็นเซลเบนซ์ครับ ถ้าลูกค้าไม่ใช่ ถ้าเพื่อนๆสนใจยังไงนะครับ ข้อมูลต่างๆก็เข้ากลุ่มไปนะครับ มาแชร์อะไรกันได้ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่รับชม สวัสดีครับ